ดูความแสบแอป Fineasy และสินเชื่อความสุขครับ น่ากลัวยังไงบ้าง ตัว Fineasy ที่น่ากลัวที่สุดคือเป็นแอประดับระบบปฏิบัติการ หรือที่เรียกว่า System App ครับ ดังนั้นก็จะเข้าถึงสิทธิ์ในเครื่องได้มากกว่าแอปทั่วไปที่เราหาโหลดได้ใน Play Store จุดน่ากลัวมี 2 เรื่อง 1. สามารถติดตั้งตัวเองลงในเครื่องได้แบบที่ผู้ใช้ไม่รู้ตัว หรือที่เรียกว่า Silent Install ครับ ก็คือไม่ต้องรอให้ผู้ใช้ยืนยันว่าจะติดตั้งแอปไหมเข้ามาเองได้เลย 2. สามารถแก้ไขการตั้งค่าบางอย่างในเครื่องมือถือเราได้จากปกติที่ต้องให้ผู้ใช้เข้าไปกดเองเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโค้ดที่เอาไว้ใช้เปิดโฆษณาหน้าเว็บขึ้นมาภายในแอปครับ ซึ่งหน้าเว็บนี้ก็จะมี JavaScript Interface ที่สามารถดึงรายชื่อแอปทั้งหมดในเครื่องออกมาได้ และยังสามารถติดตั้งแอปผ่านไฟล์ APK ตาม URL ที่เว็บส่งมาให้ด้วย แต่ส่วนนี้ไม่แน่ใจว่าส่งลิงก์มาแล้วติดตั้งตัวเองแบบ Silent Install เลยไหม หรือว่าต้องมีหน้าให้ผู้ใช้กดติดตั้งอยู่ ส่วนแอปอีกตัวครับ สินเชื่อความสุข พอค้นข้างในก็พบว่า คงจะเขียนขึ้นมาเพื่อใช้ในประเทศไทยโดยเฉพาะเลย เพราะมีแค่ภาษาไทยล้วนครับ ไม่มีการแปลเป็นภาษาอื่นเลย นอกจากบางส่วนที่เป็นการคอมเมนต์ในโค้ดนะครับที่เป็นภาษาจีน ซึ่งจุดน่ากลัวหลักๆอยู่ตรงนี้ครับ มันมีส่วนโค้ด Operator ที่สามารถดึงข้อมูลในเครื่องออกไปข้างนอกได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่เราใช้ web service ซึ่ง web service มีคำสั่งหลายอย่างมาก ทั้งเก็บข้อมูลเครื่อง เก็บภาพถ่ายภายในเครื่อง ตำแหน่ง รายชื่อ เบอร์โทร ข้อมูลในปฏิทิน และอื่นๆอีกเพียบ ตามที่เห็นใน list นี้ และไม่พลาดทุกประเด็นเรื่องมือถือ อย่าลืมกดติดตามดอยแซนทุกช่องทาง